แรก meeting ครั้งแรกหลังจากออกจากบ้านมาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมมาถึงแล้ว
ค่ะ หนูขนมาทุกตื่นเลยวันเนี้ยตื่นเช้าตื่นเต้นตื่นตระหนกตื่นกังวลไปหมดเลยแต่ว่าคือหนูรู้สึกว่าทุกอย่างอะพร้อมมากๆทั้งแบบแสงสีอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ๆเขาทำไว้ดีมากๆเลยมันเหลือแค่หนูแหละที่แบบว่าจะต้องรันหลายๆอย่างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะพยายามสนุกให้เต็มที่เพราะพี่ๆก็บอกว่าเออมันเป็นคนของเราทั้งนั้นเลยแบบว่าเต็มที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่น อืม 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 อืมเตรียมงานยังไงบ้างพอเรารู้ว่าเฮ้ยเรากำลังจะมีแฟนมีตครั้งแรกนะของเนย
ค่ะ หลายๆอย่างเราพยายามคิดเองหมดเลยหรือว่าถ้ามีพี่ที่เข้ามาช่วยเขาก็จะถามความเห็นเราทุกอย่างเลยค่ะว่าแบบนี้โอเคไหมอยากให้แบบไหนไหมอะไรอย่างนี้แล้วหนูรู้สึกว่าในงานนี้หนูได้มีส่วนร่วมเยอะมากๆอีกงานหนึ่งเลยค่ะทั้งคิดโชว์หรือว่าอยากจะโชว์อะไรบ้างอยากจะทำอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ธีมล่ะธีมยังไงของวันนี้พอบอกได้ไหมก่อนเริ่ม
ธีมเหรอคะ
อืม
ความจริงวันนี้คือเป็นธีมที่เราอยากทำคืองานเนี้ยมันจัดขึ้นมาเพราะว่ามันตรงกับวันเกิดหนูแล้วก็หนูอยากใช้วันเวลาแบบร่วมกับคนที่เรารักแล้วก็รักเราอะไรอย่างนี้วันนี้ที่ทำทุกอย่างก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากทำให้กับเขาดูอยากให้เขามีความสุขแค่นั้นค่ะ
อืม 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 อะไรที่จะได้เห็นในแฟนมีต
ว่าอะไรก็ ก็คิด
นอกจากความสวยของหนูแล้ว
เอ้ยน่าว่าแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
<laughs> หนูคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคน อยากเห็นแต่ว่าพอหนูออกมาจากบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะมาเส้นทางใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นก็จะพยายาม ทำในนี้ให้หมดเลยคิดว่าน่าจะได้เห็นในงานนี้ค่ะ
อืม เหมือนเป็น birthday party ของ
ใช่คือหลักๆคืออยากใช้เวลากับทุกคน
อืมอืมอืมมีอะไรจะบอกแฟนคลับไหมเพราะว่าวันที่จองบัตรก็แบบ
มากกว่า โอ้
หนักหน่วงนะ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่มาหาหนูในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ไม่เทหนู <laughs> ขอบคุณที่ได้เจอกันแล้วก็วันนี้หนูก็จะมีความสุขกับทุกคนให้เต็มที่แล้วก็จะเก็บเกี่ยวความสุขไปให้เต็มที่แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขในวันนี้ไปเหมือนกันค่ะ
ถือว่าได้ฉลองวันเกิดร่วมกัน
ใช่แล้วค่ะ
กับคนที่เรารักและคนที่รักเรา
ใช่ค่ะ
เนาะอืม
อืมแล้วทีนี้พอเราออกมาจากบ้านหลังใหญ่เนาะสิ่งที่ได้ทำหลังจากที่ออกมามีอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยแบบความรู้สึกมันมันแตกต่างจากตอน
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ที่อยู่กับเพื่อนๆยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยอะอย่างถ้าแบบพื้นฐานมองเนี่ยคือหนูรู้สึกว่าหนึ่งความกังวลคือมันเป็นงานเราคนเดียวปกติหนูออกงานเราจะหกคนบ้างสิบหกคนบ้างหรือมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเป็นงานเราคนเดียวเราต้องแบบพยายามคุมให้อยู่ต่อให้แบบเราจะมีพี่ๆคอย support เราอยู่แล้วแหละแต่ว่าลึกๆเราก็ต้องทำในส่วนของเราให้ดีด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็ในส่วนของการเตรียมงานเบื้องหลังอะไรอย่างงี้ก็ได้รู้ detail รายละเอียดเยอะมากว่า อ๋อมันจะต้องมีอย่างนี้มาก่อนนะอย่างแต่ก่อนที่เราทำงานเราจะอยู่แค่
อืม
ชั้นรอซ้อมใช่ไหมคะเราก็รู้สึกทำไมถึงไม่เป็นแบบนี้แต่ว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันมากที่มันจะต้องเป็นแบบนี้ก็เลยได้รู้เบื้องหลังเยอะขึ้นค่ะ
อืมอืม อืม อืม
อืมแล้วมีอะไรที่เราอยากทำหลังจากนี้บ้าง
หนูอยากเอาจริงๆถ้ามีโอกาสได้ลองทำอะไรก็อยากทำหมดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าก็ยังสนุกกับตรงนี้อยู่แล้วก็เป็นเส้นทางที่มันทำให้หนูได้เจอกับคนของหนูด้วยหนูก็เลยยังอยากอยู่ตรงนี้ต่อค่ะ
พูดถึงคนของหนูบางคนอาจจะรอแบบ ใน part ของศิลปินนักร้องด้วยใช่ไหมคะมีโอกาสไหม
ค่ะ อ๋ออันนี้ถ้าอยู่ในช่วงที่ทำได้แล้วมีโอกาสได้ทำก็จะทำแน่นอนเพราะยังใจก็ยังรู้สึกชอบอยู่บนเวทีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องรอว่าเอ๊ะทำได้หรือยังหรือมีโอกาสให้ทำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เห็นว่าแบบมีไป cover อะไรอย่างนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างกับแบบว่าการไป
ค่ะ
cover ร่วมกับพี่
ชอบมีได้ไป cover กับพี่เอมด้วยเพลงลังเลดูหรือยังคะ
อืม ดูแล้ว
<laughs> นั่นแหละคือตอนแรกหนูอะกังวลเพราะว่าหนูไม่ค่อยถนัดร้องเพลงจะชอบเต้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือพอไปลองอัดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เราอัดเราก็สนุกกับการอัดเพลงแล้วก็ได้ทำ performance เล็กๆด้วยอะไรก็ยังเป็นความอีกหนึ่งความสุข หลักๆเลยค่ะ
คนก็คิดถึงลายเต้นของเรา
ใช่
ใช่ไหม
ดูไหมวันนี้ดูไหม
เออดู
วันนี้ไม่มีเต้นนะวันนี้ร้องอย่างเดียว
เอ้ย
อ้าว
เอา spoil แล้วล่าสุดเราอ่ะ
<laughs>
ต้องเต้นสิทุกคนบอกว่าชอบลายเต้นของเธอ
ได้เดี๋ยวหนูเต้นตรงนี้
เออเต้นโชว์แล้วหนึ่งนะคะเออทีนี้ที่อยากถามถึงความรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปวันแรกที่หนูตัดสินใจ
ค่ะ
ที่จะเข้ามายืนในเส้นทางบันเทิงนะคะว่าอยากจะเป็นไอดอลใดๆความรู้สึกแรกตอนนั้นคือ
อืม หนูพูดตามความรู้สึกหนูจริงๆได้เลยใช่ไหมคะ หนูอะที่ยังอยู่ตรงเนี้ยเหตุผลหลักๆใหญ่ๆเลยนะคะ มันเป็นเส้นทางที่หนูได้เจอพวกเขาอยู่
อืม
อย่างก่อนที่หนูจะตัดสินใจว่าหนูจะ เอ๊ะยังไงยังไงอะไรเงี้ยก็คือพวกเขาเป็นประเด็นหลักเลยว่าถ้าเรา หมดจากตรงนั้นมาเราจะได้เจอเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่หนูยังอยู่ตรงเนี้ยอยากบอกให้รู้เลยว่าเหตุผลหลักๆคือ เราถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะได้มีโอกาสเจอเขาเขาจะได้มีโอกาสเห็นเรา แล้วก็งานที่หนูแบบเลือกทำก็จะเป็นงานที่หนูมีความสุข ก็คือสุขทั้งสองฝ่ายเราได้เห็นกันและกันแล้วหนูก็เลือกในสิ่งที่มีความสุขของหนูด้วย
จนมาถึงวันนี้เนาะที่เรามีกันและกันใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นความสำคัญในชีวิตของเราด้วย
ใช่ค่ะ
เคมีใครส่งอีกอย่าง
บอกอะไรกับเต้าเต้าเต้าทั้งหลายของเรา
แฟนแฟน
อยากบอกกับใครนะคะ
แฟนแฟนคลับ
อ๋อแบบ
แฟน
หรือว่าคนของเนยนั่นเองมีอะไรจะบอกไหมคะ
ใช่ ก็อยากจะบอกเขาว่าขอบคุณมากๆที่อยู่ข้างหนูมาตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะเส้นทางไหนเขาคอยแบบ support แล้วก็คอยให้กำลังใจหนูไม่ให้หนูรู้สึกว่าหนูแบบอยู่คนเดียวหรือสถานที่ไหนที่พอเราออกมาเรารู้สึกมันใหม่สำหรับเรามากแค่หนูแบบหันไปเห็นพวกเขาหนูรู้สึกว่าที่นั่นคือที่ของหนูเขาทำให้เราอบอุ่นมากขึ้นต่อให้มันจะเป็นสถานที่ใหม่ก็ตามค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ